เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราไปอยู่กับเกม Minecraft ในเวอร์ชันเก่านะกับเวอร์ชัน 0.4.0 ที่เราเล่นนะท่านผู้ชมนะนี่เราจะมาทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า
มันบัก เวอร์ชันใหม่มันบัก
คอนเทนต์อะไรนะภูมิ พูดสิ
สิบล้าน เอาชิบล้าน
speedrun เอาชีวิตรอดท่านผู้ชม
พี่รอแม่งเนี่ย
มึงอยู่ไกลไม่ได้ยินเลยไอเวนซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ในคอนเทนต์นั่นคือเกราะเหล็กท่านผู้ชมนะ
นมมานั่งนี่นม
โอเคเรามีเนื้อ
โจ้
เรามีของแค่นี้คือผมต้องเป็นคนวิ่งหนีนะก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกผมมาเนาะว่าคอนเทนต์เนี่ยทำให้หน่อยอะไร
อะยัง
อันนับเลยนะ
อย่างเงี้ย อย่าพึ่ง
เปิดโหมดผีล้อเลยนะ
เดี๋ยวก่อน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะผู้ชมนะ
เปิดโหมดผีเลย
เปิดโหมดผีละ
ก็เรา
เขาต้องยืนรอบเหมือนแชมป์
อย่าฟังอย่าฟังอย่าหู
นะ โอเค เอาไปยืนล้อมมายืนนี่นะ
นกนี่อยู่ดึงๆอ่ะ
โอ้โหไม่ถือดาบไปเลย
อยู่ดึงจางนี่
หนึ่งนับ1 ถึง 10นะพวกนายอ่ะ
อันเท้าขวาง อันเท้าดาบขวาง
ยืนดึงจางก่อนดึงจางก่อน
โอเคเรา มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยผู้ชมนะเพราะเราอยู่ใกล้ถนนนะตอนเนี้ย
เอา
ยืนรอบ
โอเค
ดาบขวาง
เหมือนแชมป์
ดาบมาติดมาคนเดียว
บอก
ดึงจางก่อน
ยืนรอบเหมือนแชมป์ยืนรอบเหมือนแชมป์
เอาดาบขวางอะ
ยืนล้อมไว้ยืนล้อมไว้
ทิ้งอยู่ฝั่งเดียวกับฮะ
โอเคเราต้องหนีผู้ชมนะคือผมเป็นคนหนีแหละคือกฎก็คือถ้าตะวันตกดินผมชนะโอเคนะ ถ้าตะวัน
เอาดาบขวางแล้วนะ
ก่อนจะตกดินถ้าผมตายก่อนผมแพ้ผู้ชมนะให้พวกนี้ชนะโอเคผมต้องวิ่งหนีผู้ชมนะ
เวลาหนีสิวิหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
เฮ้ยเฮ้ย
สาม
สี่
อย่านับเร็วอย่านับเร็วอย่าโกงนะอย่านับเร็วอย่าโกงนะ
สี่ ห้า
อย่าโกงนะ
หก
เฮียจะ
เจ็ด
เจ็ด
ตัดไม้ล้อแม่ง
แปด
เอ้ยเอ้ย
เก้า
เก้า
ชิบหายแล้วผม
10
ต้องวิ่ง
ไป
ภูมิ
หนีละ
ตั้งรูปแนว
อะ
ของเบาภูมิ
ผมต้องไปเกาะนะผู้ชมนะ
หิมของเบาภูมิหิม
เพื่อในการ
เอาเลย
ของเบาภูมิ
ฟาร์มของที่เป็น
ดาบ ห้าเหมา
ไปได้ด้วยดี
ไปละ
เราต้องหนีพวกนั้นนะผู้ชมนะเราจะไม่หันหลังกลับไป
ตัดใหม่ตัดใหม่
เดี๋ยวแม่งช้าผู้ชมนะไม่ใช่อะไรหรอก
ขุดลงดินขุดลงดินไปหาเล็กก่อน
โอเคตอนนี้ขอไปเกาะนี้ก่อนนะ ดูสิ
แม่มีจำกัดเหรอ
เฮ้ยเที่ยงวันว่ะ
จำกัด
โอเคงั้นเวลาเปลี่ยนหน่อยนะ5เที่ยง
มั่ง ถ้าเที่ยงวัน
สมมติว่า5ถ้ามันพระอาทิตย์ตกก่อนเราไม่นับผู้ชมนะเพราะเราแม่งไม่เริ่มมานานละตอนเนี้ยมาเสียเวลากับไอ้นกนี่แหละคือ
อะยัง
5 วันถัดไปนะเป็นวันเที่ยงเป็นเที่ยงวันอย่างเงี้ยคือผมชนะ
เป็นวันเที่ยง อะไรคือวันเที่ยง
มันอยู่ไหนวะ
ถ้ามันมืดนะถ้ามันมืดเร็วก็เหมือนเวลาเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวบอกอีกทีนะขอตัดไม้แป๊บผู้ชมนะ
ห้าบอก
โอเคมึงอย่าดูมึงอย่าดูไม่กูเห็นสายตามึง
ไม่ดูแล้วกูจะรู้เหรอมึงอยู่ไหนเนี่ย
อย่ามึงก็รู้นะกูอยู่ไหนนะ
ปะหับ
โอเคต่อตัดไม้แป๊บ
ปะหับภูมิ
เดี๋ยวขอหาหินผู้ชมโอเค เฮ้ยหมู
โอ้โห
เราไปเจอมันแล้วครับ
เราเจอหมูเฮ้ยอย่าบอกนะมึงมา
มาเลยอยู่ทะเลทรายเลย
หวัดดีหมูหวัดดี
จำกัดแม่บ่แพ็ก
จำกัด
จำกัดบ่
จำกัดครับผู้ชมถ้าไม่งั้นกูจะวิ่งหนีไปสุดขอบโลกเอ้ย
จำกัดบ่
มันไม่มีสุดขอบ
มันก็มีแต่เราไม่ได้ปรับโหมดโอเค ได้ไม้มาพอประมาณก็ ครับเลยท่านผู้ชมนะก็จะเงียบๆหน่อยนะเพราะตั้งใจ
ทำไมมึงสั่นวะเนี่ยไอสัตว์
ใครสั่น
ไข่
อ้าวไอเวนอะไรของมึงเนี่ย
ไข่สั่นรู้จักเปล่า
ใครสั่นอย่างนั้นเหรอ
ไม่
ไม่รู้จัก เฮ้ยครับดาบไม้หรอ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันมาผู้ชมนะ
รออะไรกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยโตกานิเวน เฮ้ย อย่านะอย่านะอย่านะอุ้ย
เป็นไรเป็นไร
อย่านะ ไอ้นี่ไอเวนนี่
อะไรครับ
เป็นไร
อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
อุ้ย ตกไปตกไปตกไปละกูไปละ
ไม่หนุกเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
กูไปละ ขอตัวไปก่อนละตอนเนี้ยเกาะแม่งก็เล็กเกิน
อะไรอย่าเพิ่งจบไป พบสร้างบ้านไหม
ฮะ
สร้างบ้าน
จะสร้างบ้านเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไอ้แพ็คน่าจะตามผมมาติดๆเลยผู้ชมนะก็มา
เอาเปล่า
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ดิครับผมมีดาบไม้
ไม่รู้
ก็มาดี อี ไป
เที่ยงคืนเหรอจบอะ
ผมต้องตีให้มันโอ้โหแม่งมันทำอย่างนี้นี่ไง
ใช่ไหม เที่ยงคืนใช่ไหมมันจบอะ
ใช่เที่ยงวันอีกวันนะ ของอีกวันอ่ะ
มึงอยู่ไหนกันวะไอสัตว์
ตอนนี้ผมต้องหนีนะผู้ชมนะหนีหนี
ใครก็ได้อยู่ใกล้ภูมิ
ให้อยู่ไหนมู
บนบคาบะซะ
ต้องหนีก่อน เฮ้ยกูเห็นชื่อใครอยู่โน้นวะ
ภูมิ
เอาเหลืองเอาเหลือง
วนกลับมาภูมิ
เอ้ย เฮ้ยเอ้ยกูต้องหนีละแม่งเวเลยแม่งไม่มีที่ไปเลยไม่ไม่ไม่ ไม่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 เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
แม่งสนุกกันอยู่สองสามคนแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
กูขอซียูไปละไปเกาะอื่นดีกว่าไปเกาะนู้นมาชมไปเกาะนู้น
ไม่รู้
กระโดดไปเลย
ตรงนั้นไม่มีเกาะไอ้ โง่
มีอยู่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 
ไอ้โง่
ขอกินอาหารแป๊บ นี่ขอให้เลือดมารีเจนผู้ชมนะ
ดีเจนโอ้โห
Legendary
ไปแล้วแหวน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 น่ะขี่เลียขี่เลียกูขี่เลียไปแล้ว
โอเค ไปเลยไปเลย มึงขี่เรือมามันก็ตามกูไม่ทันหรอกเนาะเพราะกูอยู่ไกลแล้วตอนนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อเกาะสวรรค์หน้าวะเฮ้ย
ใครว่าอะไรควายกูมาอยู่เนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอย่านะอย่า
นี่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 
ทุบเรือพังแม่งเลยไอเวนนี่ เฮ้ยมันมาแล้วผู้ชมไม่โคตรเกลียดเลยว่ายน้ำว่ายน้ำแม่งโคตรช้าเลย
ไปไหนกัน ไม่ต้องถึงมือผมหรอกเพราะคุณน่ะก็ฆ่าได้แล้ว
เอ้ยอย่าไม่กูมีแค่ดาบไม้โง่ๆจะไปสู้ดาบพวกคุณได้ไงเพราะผมมีดาบไม้
ได้สิ
มึงไม่สงสัยเลยเหรอ
พวกมึงมีแค่ดาบหินไอ้นี่ไม่เป็นฟาร์ม
ไม่
ขอให้กูฟาร์มเธอมันจะวิ่งหนีกู
ใครทิ้งที่ขุดหินที่ขุดหินที่อะไรที่ขุดไม้
ฆ่า
กูดูหิน
เฮ้ย ไป
เฮ้ยทุกคนสนุกกันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยจะมืดละจะมืดละโอเคไม่เป็นไรผู้ชม5 วันสมมติเที่ยงวันอีกวันคือผมชนะนะ5เอาตัวรอดได้ โอเค
เหมือนจะเจอ
มึงจะเจอ
มา
มึง
สิ
อะไร
จะเจอ
มันตอบโต้ได้ยี่บัตอบโต้อะ
มันตอบโต้ได้วะ
ในที่สุดคิกกะบีเกาะเล็กแต่คิบักกล้าตอบโต้เดียวนะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเอ้ยเอ้ยเอาเอ้ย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 
ภูมิ คีมีดาบเล็กเคียวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คีปั้นเลยภูมิคีมีดาบเล็กอ่ะ
ใช่มันแพ้ตายอะ
เฮ้ย
กำลังจะสังหาร
มีก้อมได้
เฮ้ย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 หนีก่อนหนีก่อน ไม่ผม
ที่แต่ให้กับสังหารได้มั่ง
ต้องหนีให้ทันนะผู้ชมแม่งมาละอีเวนแม่งมาละ
ที่จริงกูก็สังหารได้
กูว่ามันจะคาบเรือมาแหละอีเวนนี่
ไม่ครับกูอะตีนเปล่า
ตีนเปล่าจริงเลย
งอจีสังหารมันอยู่ในใจเลย
โง่หรือเปล่า
กูโคตรเกลียด knockback เลยนะ
รู้จักกีดสังหารเปล่า
รู้จักสิ เพิ่ม
เหลือตัวใดนี่
มีที่ไหนอะ
เลือดกูเหลือห้าหัวใจอีเวน
โม้ละ
ภูมิเอาเลย จัดการเลย
เฮ้ยมันมาแล้วยังไง
กำลังตามจุดติ๊กติ๊ก
ตามผมมาติดๆเลยแม่งมืดไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างผู้ชมนะกูไม่มีเวลาฟาร์มไอเวนไม่ใช่อะไรหรอก โอเคจะถือเกาะแล้วมันมืดอะไม่เห็นอะไรเลยกูใส่ texture pack เนาะแม่งปัญหาอย่างนี้แหละ
เอาออกดิควาย
โอเคแม่มันสวยงาม
อารมณ์แตก
ปัญหาโลกแตกของกูผู้ชมนะ
ช่วยไหนกันนะฮะ
ทำไมรู้สึกว่ากูว่ายน้ำช้ามาก
เออทำไมว่ายน้ำช้ามัน
<laughs> เออ มันโคตรช้าเลยเวน
แล้วอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่แถวนี้แหละ
แม่มึงดิ
โอเคป่ะเฮ้ยถึงเกาะอีกเกาะแล้วถึงความฝันแล้วถึง
ซอมบี้
ซอบี
ความฝันแล้วโอ้โอ้โอ้ยถึงแล้ว แม่งไม่เห็นอะไรเลยผู้ชมนะ
กระโดดขี้กระโดดขี้กระโดดขี้
ไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้
กระโดดขี้ ตายเพราะมึงอะ
จริงๆไม่เห็นผู้ชมนะแต่ผู้ชมน่าจะเห็นแหละนะเห็นลางๆเนาะ
มึงก็เพิ่มแสงให้ท่านผู้ชมสิ
จะเห็นตรงไหนวะ
ใช่เนาะเฮ้ยหูแม่มดแม่มดวีดวีดยาพิษยาพิษไอเวน แม่งยังไงไม่รู้อะ
เป็นไงล่ะ
ตายซะมึงอะ
เป็นยังไงล่ะครับกูตายดีเวนเฮ้ย
ตายซะมึงอะ
ขอไปรถซ่อนนะ
ไม่ต้องโดนกูฆ่าหรอก
ไหนวะ
นึกว่าค้างตกใจหมด
ภูมิ มานี่ ไปหรือเปล่า
เอา ไป
ไปหรือเปล่าไอ้น้อง ขึ้นมาเด็
พี่ก็มีแต่พี่ไม่เอาหรอก
เฮ้ย
โอ้ยโทษโทษ
เฮ้ยห้ามฆ่ากูนะ
โทษโทษ
ซ่อนไอเวนซ่อน
มันอยู่ไหนวะมึงเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
ฮ่าตอนนี้กูขอซ่อนไป
お前はもう死んでいる。何？
ซ่อนแป๊บ
เออมี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อะไรวะโอ้ย
ที่จบกันไปแล้ว
โอเค
ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ
ง่ายจังเลยอ่ะ
ง่ายจังเลยโอ้โหมือตึ๊บตื่อโอเคคอนเทนต์ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนะ
เย่จบแล้วเย่
แม่งมันมี 3 รุม 1ไอเวนไม่ใช่อะไรหรอกแม่ง
เย่จบแล้ว
โอเค
จบแล้วอ่ะแค่ดาบไม้เองนะ
พวกนายชนะไปนะ ใครอยากให้พวกเราเล่นคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยชมนะ
จบแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ไปละ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนชมนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็สั้นหน่อยมาชมนะเพราะเป็นคอนเทนต์โง่ๆของพวกเราอะนะ
ยังไม่ถึง4 โมงเลยนะ
เงาเงา
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนชมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับไปละ see you again ใน time goodbye
ภูมิ มา
ใครอยากให้ผมพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกผู้ชมนะโอเคไปละ
กาเวล่า